มามามานี่อะไรจะให้ดู
มีอะไรสนใจหึ
คือเมื่อกี้หนูกำลังพูดถึงตัวนี้อยู่นิสิตวิบวับเซรั่มนะคะที่สตีฟเพิ่งได้ลองใช้แล้วรู้สึกว่าแบบอินแล้วก็ชอบมาก
ไหนดูสิ
ตัวนี้นอกจากจะกระชับรูขุมขนแล้วนะยังช่วยลดเลือนริ้วรอยด้วยซึ่งสตีฟคิดว่าเหมาะกับมาม่านะมาม่าอยากลองใช้ไหม
อืมก็น่าสนใจดีนะอืม
โอเคจัดไปงั้นเดี๋ยวสัก2 อาทิตย์ให้มาม่ามารีวิวผลอีกทีว่าเป็นยังไงว่าชอบหรือไม่ชอบนะคะให้มาม่ารีวิวหน่อย1 สัปดาห์หลังจากที่ใช้ครีมมาม่ารู้สึกยังไงบ้าง
ก็หลังจากที่ใช้ไป 1-2 วันแรกนะคะก็รู้สึกหน้าชุ่มชื่นนุ่มนะคะใช้ติดต่อกัน1สัปดาห์ขาวขึ้นด้วยค่ะ
โดยรวมแล้วสตีฟกับมาม่าใช้แล้วถูกใจ
หากใครสนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่วัตสันเลยค่ะ แต่ด้วยช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ จะไม่สะดวกเดินทาง ก็สามารถซื้อได้ที่วัตสันออนไลน์ง่ายๆเลยค่ะ หรือว่าช็อปฟาซิโนได้เลยนะคะ